รวมถึงการช่วยเหลือชีวิตผู้ประสบ เหตุที่ได้รับการช่วยเหลือ
ขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรม
ส่งเสริมสร้างวินัยจราจรขับขี่ปลอดภัยและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้
ภูธรภาคห้า พลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัย ท่านกิจกรรม ส่งเสริมการสร้างวินัยจราจรขับขี่ปลอดภัยและช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน รถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลการนิคมอุตสาหกรรมตลอดจนถึงท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ
ลำพูน พลตำรวจตรีมงคล สันทวผล ที่ปรึกษาสมาคม
ที่เปิดนะครับขบวนรถนะครับ ประธานในพิธีแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับพร้อมทั้งผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับบริเวณจุดปล่อยขบวนรถนะครับ
ยังคง
ก็ก่อนปล่อยขบวนรถ
ทางทางทีมผู้บริหารตอนนี้ขอให้ท่านยังยืนอยู่ที่เดิมนะคะเพื่อที่
สอง หนึ่ง
จุดพลุเลยค่ะ ธงเลยค่ะโบกธงเลยค่ะ
รถรถขบวนออกมาเลยนะครับรถขบวนออกมาเลยนะครับ
โบกธงค่ะ ขบวนจะเริ่มเลยนะคะ
ในพิธีเปิด การอบรม การขับขี่ปลอดภัย และการการอบรม การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานและการขับขี่ปลอดภัย จะมีการอบรมในสองวัน แฟนทีทันใด นะครับ ถ้ามีการ ซี พี อาร์ ระบบ เมื่อออกซิเจนไม่เข้าสู่ระบบโลหิตที่กู้ภัยนะครับกว่าจะมานับเป็นนาทีไปนาทีไปเรื่อยๆ
เผื่อเข้ามาไม่ถูกจะได้โทรถามทางว่าอยู่จุดไหนบริเวณแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ด
หน้าอกตรงกลางเลย โอเคถูกต้องแขนตึงแขนไม่งอแขนตึงเวลากดเรา
และสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสองสิบสามสิบสี่
สี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ ขอบคุณครับ
หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบปรบมือ